สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้ครับเรามีโอกาสพิเศษนะครับมาร่วมงานนะครับ Bangkok Auto Salon 2022 นะฮะงานนี้ไม่ได้จัดมาแล้ว 2 ปีนะฮะรอบนี้กลับมาจัดใหม่อีกครั้งนะฮะรับรองว่าจะมีรถแต่งมาให้ดูเยอะแยะ และมีค่ายรถมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกมากมายนะฮะในงานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ครับผมเดินมาถึงบูธ Isuzu นะครับภายในงาน Bangkok Auto Salon นะฮะ 2022 นะฮะงานนี้ครับผมได้เกียรตินะครับจากทางผู้บริหารนะครับของทาง Isuzu มาเลยนะครับ ก็คือคุณชยานินนะครับ เจียรพัฒนาคมนะฮะเป็นผู้จัดการในฝ่ายสื่อสารการตลาด B นะครับ บริษัทตีเพชร Isuzu เซลจำกัดนะฮะหรือว่าคุณเก่งนั่นเองนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตเรียกคุณเก่งแล้วกันนะครับเพื่อความ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เลยครับได้เลยครับ ยินดีครับ
จะได้สนุกสนานสนุกสนุกหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ต้องบอกว่าเรียกว่าหายไป 2 ปีนะครับจากงานออโต้ซาลอนครับ
ครับผม
งวดนี้ Isuzu มีอะไรมาอวดบ้างครับหลังจากหายไปนานเลยครับ
ครับจริงๆเนี่ย ธีมของบูธเราก็เน้นความ racing มานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากบูธ
ครับ
Isuzu ก่อนเนี่ยมันจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็น garage หรือว่าเป็นโรงรถ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่โรงรถธรรมดานะครับเป็นโรงรถแต่งนะครับ
แต่ง
ถูกต้องวันนี้เนี่ยเราก็เลยเอาตัวรถแต่งมากมายหลายแบบมาให้กับคุณลูกค้ามาชมกัน
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแต่งที่ Isuzu ทำขายเองจากโรงงานเลยมีการรับประกันนะครับ
ครับผม
หรือว่าจะเป็นแต่งสวย นะครับหรือจะเป็นสายแต่ง
อ่า
performance
อ่า
นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะคิดถึง All New Mu X ที่เป็นรถหรูรถครอบครัวนะครับรถผู้บริหาร
อ๋อครับผม แต่ก็แต่งซิ่งได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้
แต่ก็แต่งซิ่งได้เหมือนกัน
ครับผม
ก็เอามาเป็นไอเดียให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันในงานครับ
ตัวอย่างเลยครับเอาข้างๆนี้ก่อนเลยคุณเก่ง
ครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในงานในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็น Highlander ที่เรานำมาโหลดเตี้ยลง
จาก
นะครับ
คือ Highlander ในปกติมันคือยกสูง
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ขับสองนะแต่ถูกเอามากดนะมันเป็นโหลดเตี้ยนะ
ครับ ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่ายีราฟแคระฮะ
อ๋อยีราฟแคระใช่ไหมอ๋อ
ครับถูกต้องนะครับทีนี้ความพิเศษของมันเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์
ครับ
1.9 DDI Blue Power
ครับผม
นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในวงการ Pickup
อือฮึ
ปกติแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ปกติจะมีเทอร์โบ1ลูกนะหรือว่าตอนนี้ทั่วไปที่นิยมกันก็จะเป็น twin turbo หรือว่าเทอร์โบ 2ลูก
ครับผม อ่า อ่า ครับผม
แต่ความพิเศษของคันนี้เราเป็น quad turbo หรือว่าเทอร์โบ4ลูกด้วยกัน
สี่ลูกนะโอ
4ลูกด้วยกันนะค้รับซึ่ง4ลูกเนี่ยมันสามารถ boost แรงม้านะครับจากเดิม150แรงม้าเนี่ยขึ้นไปถึง400 แรงม้า
โอ้โหเครื่อง 3,000 อายเลยนะ
นะครับ ถูกต้องถูกต้องแล้วไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์
โอ้โหครับผม
1.9 เดิมๆสามารถรองรับพวกกำลังอัดต่างๆได้นะครับ
อืมอ่า
เกียร์ก็เกียร์เดิมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากแต่ง performance ให้มันแรงแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังมีการจัดทรงห้องเครื่องด้วย
อ๋อ
นะครับไล่ข้างต่างๆเนี่ยให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูโล่งมากยิ่งขึ้น
ใช่เพราะจะดูแบบ มันจะสวยมากกว่าแบบ
ถูกต้องครับ
ที่เป็นแบบเป็น standard เยอะมากเลยนะ
คือบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เครื่องยนต์แล้วมันคืองานศิลปะละ
ใช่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 มันสวยมากเลย
นะฮะ ครับ
นี่จะเป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงนะเป็นตัวเทอร์โบโขกใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับคืออยากจะให้เห็นว่าเน้นว่าเทอร์โบเนี่ยคือเราทำเป็นสี เขียวเลมอนให้ดูว่า
อ่า
4 จุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อ่าโอ
นะครับ รวมถึงพ้วกอินเตอร์คูลเลอร์ต่างๆหม้อน้ำต่างๆเนี่ยก็ทำการ modify ใหม่ทั้งหมด
อ่า
นะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับเครื่อง 1.9 แต่ 400 ม้านะโอ้อัด boost กันสุดๆนะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้ก็โดนไปราวๆ800,000 บาทในการตกแต่งต่างๆครับไม่รวมตัวรถนะฮะ
800,000 ชอบ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ไม่รวมตัวรถโอ้โหก็
ใช่ครับเฉพาะค่าแต่งนะครับ
สุดๆเลยนะฮะ
ครับผม
คันนี้ไม่น่าจะมีแค่คันเดียวแน่นอนนะครับยังมีคันอื่นอีกมีคันไหนอีกฮะที่แนะนำนะ
คันเดียวแน่นอน นอกจากคันนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีอีกหนึ่งไอเดียนะครับก็คือเป็นตัว
อืม ครับผม
Mu X อย่างที่บอกนะฮะ
อ่าครับ
Mu X อย่างที่บอกว่าบางท่านอาจจะมองเป็นรถหรู
รถครอบครัว
นะครับรถครอบครัวนะครับทีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนฝากระโปรงให้เป็น Kevlar
อืม
โหลดนิดนึง
อ่า
เปลี่ยนล้อแม็กใหม่เท่านี้เองฮะรถดูเปลี่ยนไปเลย
อ่าครับ โอ้ครับผมก็หมายถึงว่า
นะครับ
ถึงจะเป็นพ่อบ้านแต่ก็ยังมีความซิ่งอยู่ในตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใจกล้าใช่ไหม
เขาเรียกว่าพ่อบ้านใจกล้า <laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วมีอื่นๆอีกไหมฮะแบบนี้
มีฮะ นอกจากสาย Racing แล้วนะครับ
ครับผม
เรายังมีรถแข่งด้วย
รถแข่งเลยใช่ไหมเอามาเพื่อแข่งเลยไหม
ใช่อันนี้แบบแต่งโชว์แต่งสวย
อ่า
แต่รถแข่งเราก็มีนะครับรถแข่งเนี่ยเราเอามาจากงาน
อ่า
Isuzu One Make Race นะครับซึ่งเราทำการแข่งขันมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องถึง
อ่าอ่าครับผม
13 ปีแล้วนะฮะ
13 ปีแล้วนะ
แล้วก็ในวงการเนี่ย One Make Race ที่เป็น Pickup เนี่ย Isuzu เราเนี่ยเป็นการแข่งขันที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทย
อ่า
ทั้งในเครื่อง 1.9 แล้วก็เครื่อง 3,000
ครับผม
นะครับก็เอามาโชว์ด้วย 1 คัน
อ่ามีอยู่ด้วยใช่ไหม
นะครับ ใช่จะเห็นว่าตัว
อืม
One Make Race เองเนี่ยตัวเครื่องยนต์หรือว่าห้องเครื่องเองเนี่ยแทบจะเดิมๆเลย
อ่า
แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับมีการ
ครับผม
boost พวกกล่องพ่วงแรงม้าเพิ่มขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นเองก็ทำให้รถสามารถแข่งขันได้แล้ว
อืม ครับผม อ๋ออันนี้ต้องถามพอพูดถึงเรื่องการแข่ง
นะครับ ครับ
พูดถึงเรื่องการแข่งขันเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เราผมได้ไปดูนะการแข่งขันรายการต่างๆนู่นนี่นั่นจาก
ครับครับ ครับ
พวก Thailand Super Series มี Super Pickup อะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ส่วนใหญ่นะเป็นรถ Isuzu ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ
ต้องถามคุณเก่งเลยครับว่าทำไมลูกค้าส่วนใหญ่ที่เอารถมาแต่งเพื่อซิ่งเพื่อแข่งหรือเพื่อซิ่งอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ ครับ
ทำไมเขาต้องเลือก Isuzu
จริงๆมันมีสัก2เหตุผลละกันนะครับเหตุผลแรกเนี่ยคือเขาเรียกว่าตัวรถมันดูสมส่วน
ครับผม อืม
คือแต่งแล้วมันขึ้นแต่งแล้วมันสวยนะฮะ
อ่า
คืออย่างบาง รถบางคันเนี่ยมันก็อาจจะแบบ
อืม
ตัวโตล้อเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับ
นะฮะทีนี้พอทุกอย่างมันสมส่วนกันนะฮะทั้งในส่วนของตัว
อืม
body เอยตัวฐานล้อต่างๆเอยอะไรเงี้ย
ครับผม
ทำให้เวลามันแต่งแล้วเนี่ยมันดูสมส่วนแล้วมันก็ดูสวย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อันที่2เนี่ยที่คนเล่นรถเขาชอบพูดกัน
อืม
นะครับเขาชอบพูดว่าเครื่องแรงแปลงน้อย
อ่า
นะฮะ หมายความว่ายังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยความเร็วหรือความแรงของรถ มันทำเหมือนกันได้หมด
อืม
เพียงแต่ต้นทุนในการทำ Isuzu มันจะน้อยกว่า
อ๋อ
ถามว่าทำไมมันน้อยกว่าเพราะว่ามันมี อะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนหลายๆชิ้นที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับ อ่า
อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างคันนี้เนี่ย400 ม้าก็จริงเนี่ยแต่เครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน
อืม อ่า ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
มันก็จะลดต้นทุนในการตกแต่งได้เยอะ
อ่า
นะครับทำให้นักแข่งก็นิยมว่าถ้าเราจะซื้อรถมาแต่งหรือมาทำสักคันนึงเนี่ย
อืม
ซื้อ Isuzu คุ้มกว่า
อ่า
นะครับแล้วก็รวมถึงพวกศูนย์บริการต่างๆอะไรเราก็มีดูแลอย่างครบถ้วน
อืม ก็เรียกได้ว่าเอาพูดง่ายๆว่าตัวเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ ครับ
1.9 หรือว่า 3,000
ครับผม
ก็ตามนะฮะ มัน standard ตัวพื้นฐานตัวเครื่องยนต์เนี่ยดีอยู่แล้ว
ครับ มันค่อนข้างทนอยู่แล้วด้วยครับ
แล้วก็พร้อมที่จะปลดปล่อยพลังออกมาได้เต็มที่อยู่แล้วนะดูอย่างเครื่องไม่ต้องว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับ
ไม่น่าเชื่อจาก150ม้านะฮะ
ครับครับ
อยู่ดีพุ่งพรวดเลยโดยที่ไม่ได้ทำเยอะมามากมายนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ขึ้นมาเป็น400แรงม้าได้
ใช่ครับหรือว่าเครื่อง 1.9 150 แรงม้าเนี่ยตามท้องตลาดที่ขายกล่องพ่วงกันอยู่นะครับแค่ใส่กล่องพ่วงเข้าไปตัวเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็โดดขึ้นไปเกือบ200แล้ว
ครับ นั่นน่ะใช่คือไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรติดกล่องตัวเดียวโอ้ก็นี่เองครับเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้นะครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Isuzu ยังครองใจ
ครับ
มหาชนนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบทั่วไปนะหรือว่าจะนำมาแต่งซิ่งก็ตามเนี่ยก็ถือ
ครับครับ ถูกต้องแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรถแรงแล้วเนี่ย การขับขี่ก็สำคัญนะอันนี้ฝากไว้ด้วย
ฝากเลยครับ
นะครับก็จะได้แบบว่าขับอย่างปลอดภัยนะก็ต้องระวังทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมท้องถนนด้วยนะครับครับ
ครับผมและที่สำคัญนะเครื่องแรงอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องทำระบบ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เบรกอะไรพวกนี้เพื่อรองรับแรงพวกนี้ด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยในการขับทั่วไปก็ต้องปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ถึงจะไม่แข่งก็ตามนะครับ
ใช่ครับก็เลยรวมๆก็จะเป็นสาย racing เนาะจริงๆเรามีอีกสายหนึ่งด้วยเป็นสายออฟโรด
ครับผม อ๋อเป็นออฟโรด
นะครับออฟโรดก็คือ V-Cross 4x4 นะครับ
อ่า
ออฟโรดในงานเนี่ยเราก็เอามาโชว์2คันนะครับ
อ่า
1คันก็เป็นการแต่งสไตล์ออฟโรดเลยคือยกสูงพร้อมเข้าป่าเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นชุดแต่งจาก ARB รอบคันเลยนะครับ
ครับผม
กับบางคนก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับเป็นออฟโรดก็จริงแต่ว่าเราแต่งสไตล์
อ่า
racing
อ่า
ออฟโรดแบบ racing นะก็ไม่ธรรมดานะคันนี้ก็380 แรงม้าเหมือนกัน
ครับผม อ๋อโอ้
นะครับ
ออฟโรดนี่คันที่นิวชัยพลขับปะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
Master of Off-Road
ถูกต้องถูกต้องอันนี้จะเป็นสไตล์เข้าป่า
อันนี้เลย ใช่โอ้ยผมดูติดตามอยู่ตลอดเลยชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่นี่มันแบบ
ใช้ unseen จริงๆนะครับเราก็พยายามหาที่ที่แปลกๆด้วยนะครับให้ลูกค้าแบบสนใจแล้วก็อยากจะไปเที่ยวตามครับ
น่าไปใช่ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้ผมฝากคุณเก่งครับชวนเพื่อนๆมาเที่ยวงานหน่อยที่นี่ที่งานออโต้ซาลอน
ครับ ได้เลยครับก็จริงๆแล้วนะฮะในบูธ Isuzu ยังมี ความสนุกสนานอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาชมกันนะฮะหรือว่ายังมีรถแต่งอีกหลายคันนะครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดไปนะครับที่สำคัญใครที่สนใจรถแต่งนะครับหรือว่ารถ standard ต่างๆสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่บูธ Isuzu นะครับเราก็จะมีเงื่อนไขพิเศษให้กับกลุ่มลูกค้ามากมายเลยทีเดียวครับ
ครับวันนี้เป็นทั้งหมดนะคร่าวๆด้วยนะฮะของบูธ Isuzu นะครับที่งานออโต้ซาลอนนะครับมีตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันอาทิตย์นี้คือวันที่ 3 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับที่อาคาร Challenger Hall 3 นะฮะ Impact เมืองทองธานีนะครับใครมาก็มาแวะดูได้นะครับรถ Isuzu มีให้ดูมากมายนะครับก็อย่าลืมนะฮะแวะมามีข้อเสนออีกพิเศษมากมายเลยนะครับก็อันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเก่งมากเลยครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันบูธต่อไปครับ